ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เราพูดให้เข้าใจก่อนว่า คุณจะไปซื้อหนี้ที่มันไม่มีปัญหามาทำอะไร
อาจารย์วีระด่าเลยครับ นะด่าออกช่องเก้าเลยนะฮะ บอกคุณจะไปซื้อหนี้ที่ไม่มีปัญหามาทำเฮียอะไร นะ มาทำเฮียอะไรนะแกใช้คำนี้เลยนะ เออ นะจะไปซื้อหนี้ที่มันไม่มีปัญหาเนี่ยมาทำเฮียอะไรก็นะคือหนี้เนี่ยนะครับต้องแกก็อธิบายนะว่าเนี่ยหนี้เนี่ยนะ มันเป็นอย่างนี้มันคือว่าหนี้เนี่ยนะครับมันก็มี การเรียกว่าชำระหนี้ขั้นต่ำของมันอยู่ คือถ้าคุณผ่อนชำระขั้นต่ำได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ใช่ไหมแล้วมันก็มีหนี้เสียหนี้ที่ว่าเออคุณไม่สามารถชำระได้มันก็มีอีกส่วนหนึ่ง แต่ไอ้หนี้พวกเนี้ย <coughs> นะหนี้ที่เขาสามารถชำระขั้นต่ำได้เนี่ย มึงจะไปซื้อทำเฮียอะไรแกบอกอย่างนี้เลย นะรายการ <coughs> ช่องเก้าของแกเนี่ยนะครับ โอ้โหใช้คำนี้เลยนะมึงจะไปซื้อทำเฮียอะไร <laughs> เออ นะนั่นน่ะสิมึงจะไปซื้อทำเฮียอะไรล่ะคนก็ชำระหนี้ได้ใครมีหนี้มันก็ต้องชำระเอง นะอันนี้พูดเสมือนแบบว่าเอ้ยไม่ต้องชำระคือมันต้องชำระเหมือนเดิม นะใครมีหนี้ก็ต้องชำระเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนผู้ถือหนี้แค่นั้นเอง นะครับอันเนี้ยนะพูดเหมือนกับว่าโอ้โหไม่ต้องชำระหนี้แล้วคนไทยจะได้ปลดหนี้ไม่ต้องมีหนี้โอ้โหพูดไปซะอย่างนั้น ไม่ใช่นะครับเข้าใจผิดกันไปหมด นะ มีหนี้ก็ต้องชำระเหมือนเดิมนั่นแหละ เออแค่เปลี่ยนสถานะเจ้าหนี้ นะจากจากแบงก์กลายเป็นอะไรก็ว่าไป เออแล้วนี่มาพลิกลิ้นอีกแล้วนะครับบอกโอ้ยไม่ได้ซื้อหนี้ทั้งหมดเนี่ยรัฐมนตรีอะไรนะไปออกรายการสรยุทธ์นะบอกไม่ได้ซื้อหนี้ทั้งหมดนะซื้อแค่บางส่วนเราจะใช้เงินอุดหนุนแค่บางส่วนนะ เห็นไหม ยังไม่ทันไร โอ้ยก็ไปเชื่ออะไรกับมันนะไอ้แมวเนี่ยนะครับ ขนาดนะเงินดิจิตอลเนี่ยมึงยังพลิกแล้วพลิกพลิกกี่รอบไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ใช่ไหม เงินดิจิตอลกว่าจะแจกได้แจกยากแจกเย็น นะ เดี๋ยวก็แจกเงื่อนไขเท่านั้นเดี๋ยวก็แจกเงื่อนไขเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวก็แจกคนอายุเท่านั้นเท่านี้ จะไปเชื่ออะไรกับไอ้แมว เออตอนก่อนมันยังด่าลุงอยู่เลยนะบอกแจกเงินมันปัญญาอ่อนนั่นแหละ มันจะไปเชื่ออะไรคนประเภทนี้ นะครับพูดเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยเปื่อย ไอ้พวกแสดงก็บอกท่านทักษิณต้องทำได้แน่นอนท่านทักษิณพูดมามีประโยชน์แน่นอนท่านทักษิณต้องทำได้โอ้ย แบกไม่ลืมหูลืมตา แบกไม่ดูตาม้าตาเรือแบกจนไม่รู้จะแบกยังไงไล่พวกแสดง นะครับเออคุณนึกอยากจะแบกก็แบกนะเนี่ยนะสงสารประเทศไทย นะครับเดี๋ยวเลือกตั้งคราวหน้าเดี๋ยวมันไปหาเสียงเดี๋ยวมันก็โม้นั่นโม้นี่เดี๋ยวคนก็เฮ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 โลตามนี่ เนาะ เออน่าเบื่อ นะครับ ประเทศนี้นะ เออเอาบักทักษิณมาเป็นนายกซะนะ เออ นะไปแก้รัฐธรรมนูญซะเอาให้ทักษิณเป็นนายกได้เขียนอย่างนี้เลย มันอยากเป็นหลาย นะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ